สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Alien Gear Thailand นะครับ หรือว่าช่อง P I Industries โดยห้างปืนสี่พระยานะครับ วันนี้ผมพามารู้จักกับเอ่อซองปืน Photon นะครับของเอ่อ Sig Sauer นะ Photon ก็คือหน้าตาเป็นแบบนี้ ครับเป็นซอง เลเวลหนึ่งนะครับ ไม่มีระบบล็อกนะครับอ่าแต่สามารถจะเปลี่ยนเป็นพกนอกพกในได้ อันนี้อันนี้เรียกว่าเป็นซองสุดคุ้มเลย วันนี้ผมจะมาโชว์ให้ดูว่าเลเวลหนึ่งเนี่ยสำหรับ Sig Sauer เนี่ยใส่ปืนอะไรได้บ้างนะครับ อันนี้ก่อนเริ่มก่อนเลยครับ น้องน้องจิ๋วนะครับ สามหกห้า สวัสดิการของเรานี่เองนะ นี่นะครับนี่แบบไม่ใส่ไฟฉายนะเล็กกระทัดรัดมากเลยนะครับ อันนี้สามารถสลับเป็นพกนอกพกในได้ ใช้ได้ทั้งคนถนัดซ้ายแล้วก็ถนัดขวาด้วยนะ อันนี้อ่ะให้ดูก่อนสำหรับ สามหกห้า ตัวธรรมดาเลยนะครับ สวัสดิการ ต่อไปนะครับเหมือนกันเลยแต่เป็นอันนี้เป็นเอ่อสามหกห้า เอ็กซ์ แอล นะครับ ติดไฟฉายนะครับ ที แอล อาร์ เจ็ด sub เจ็ด เอ็กซ์ sub นะครับ แล้วก็มี Red Dot ด้วยนะครับ โอเค นี่ครับ ประมาณนี้ คือซองของ Photon เนี่ยทุกคนเลือกได้เลยนะครับว่า จะเอาซองแบบมีไฟฉายหรือไม่มีไฟฉาย คือจะให้แนะนำจริงๆก็ถ้าปืนไม่ติดไฟฉายเนี่ยก็แนะนำว่าให้ซื้อซองที่ไม่ติดไฟฉาย ส่วนใครปืนที่ติดไฟฉายก็ซื้อซองที่มีติดไฟฉายไปให้ตรงรุ่นนะครับ ส่วนอันนี้ Photon เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้ P สามหกห้า X Macro นะครับ ไม่เท่าไซส์ไม่เท่ากันนะ อันนี้มีการเปลี่ยนเฟรมเป็นเอ่อของแต่งแล้วนะครับ ติดไฟฉายติด dot นะครับ ก็ นี่หน้าตาก็อย่างนี้ นะครับ แล้วก็มีสำหรับ สามสองศูนย์ ด้วยนะครับ นี่นี่ สามสองศูนย์ X Carry นะ แล้วก็ติดตั้งนะครับซองแม็กเพิ่มได้ด้วยนะครับ มีเพาใส่ซองแม็กนะครับ สามารถติดตั้งเข้ากับตัวเอ่อซอง Photon เลเวลหนึ่งได้เลยนะครับ มีให้เลือกทั้งไฟฉายแล้วก็ไม่ติดไฟฉายนะเอ่อระบุให้ถูกรุ่นกันนะครับ สอบถามมาได้ที่ทางเพจเลย วันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่เอ่อต้องการซองพกในนะที่แบบว่าไม่มีระบบล็อกนะแล้วก็ใช้งานง่ายสามารถสลับไปใช้พกนอกพกในได้ด้วยนะครับ ก็ซอง Photon เลเวลหนึ่งเนี่ยมีสำหรับ P สามหกห้า P สามหกห้า เอ็กซ์ แอล P สามหกห้า X Macro และพี่ใหญ่ของเรานะครับ P สามสองศูนย์ นะครับมีทั้งแบบติดไฟฉายไม่ติดไฟฉายนะสอบถามมาได้ที่ทางเพจได้เลยว่าเออไฟฉายตัวนี้ใช้ได้ไหมครับหรือว่าปืนรุ่นนี้ใส่ได้ไหมครับเออเรามีทีมแอดมินคอยตอบนะครับวันนี้ก็ ฝากไว้ด้วยสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์แนวนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่อง P I Industries นะครับ โดยห้างปืนสี่พระยานะครับ หรือว่าเพจ Alien Gear Thailand ก็ได้นะครับ วันนี้ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับผม